โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเองนะครับทีดีบอสนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Lucky Block กันครับโอ้สวัสดีครับโอ้ยแล้วมึงจะพูดเลยทำเหี้ยอะไรโอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันใน Lucky Block ในเอ่อเซิร์ฟออนไลน์ของ คิวครับ ดอท เน็ต นะครับ ก็เราจะมาเล่นเซิร์ฟ online กันนะครับตอนนี้เราก็เจอกับผู้คนที่หลากหลายกัน โอเคตอนนี้ผมได้ของค่อนข้างที่จะเรียกว่า เอ่อดีเลย ผมขอ Ender Pearl สักหนึ่งอันผมเตรียมบุกศัตรูได้เลย ไป yes เอ้ยไม่ใช่ อู้พระเจ้าเพชร ได้เพชรนะครับทุกคน ได้ขวานเพชรเหรอเป็นไงเนี่ยเห็นลางๆไม่ลางอ่ะใช่เลยเออจริงๆด้วย โอเคไม่มีใคร จะได้คาบเกาะอย่างสบายใจ บรวด โอเคตอนนี้ผมได้เกราะมาใส่แล้ว ผมต้องการส่วนหัว เออแล้วส่วนหัวผมอยู่ไหน อ๋อเจอละ โอเคส่วนเกราะที่เราไม่ใช้ก็ทิ้งๆไปครับไร้ค่าประโยชน์ โอเคไม่ต้องการไม่จำเป็น เดี๋ยวเราจะต่อตัวไปตรงกลางกันนะครับอ๋อ เอาเฮ้ยพ่อหนุ่มมันจะไป yes เขาทำไมเหรอเฮ้ย เอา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  โอเคเราขุดบล็อกดีกว่า คนนั้นแบบว่าเขายังไม่ตายเนาะ ผมยังไม่อยากให้เขาตาย เขาจะเป็นอนาคตของผมได้อยู่ ผมต้องฆ่าไอ้นี่ทิ้ง มันค่อนข้างจะเปล่าประโยชน์ มาดิวะ มาดิ มาดิเอ้ยไม่หลับวะตาย กินแก๊ปแก๊ปเปิลกันนะครับทุกคน ก็ไม่ก็ไม่รู้อ่ะคือถ้าคือในเกมมันเรียกอย่างนี้จริงๆนะทุกคนเนาะ อู้มันมีดาบ Fire Sword มันทำไมมันไม่ใช้วะเนี่ยบ้าตาย โอ้มันมีดาบที่โหดกว่าถึงว่ามันไม่ใช่ คือดาบ sharpness สามมันมันมันแรงนะทุกคนเนาะมันแรงโคตรเลย ก็เดี๋ยวเราเอามาแทนแอปเปิลนะครับทุกคน อู้ Ender Pearl ตอนนี้ผมได้สิ่งมีชีวิตที่เรียก Ender Pearl มาแล้วนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะ ไป yes ใครดี เอ่อโอ้พระเจ้า เฮ้สวัสดีพ่อหนุ่มตรงนั้นน่ะ เฮ้กัสนี้สักหน่อยจะเป็นอะไรไป โอ้โคตรแหลกอะ เขาลงไปตายแล้วครับทุกคน อ้าวพ่อหนุ่มฟาร์มของน้องสบายใจไหมจ๊ะ อ้าวมาเกตูดหน่อยน้อง เอ้า ไอเวนกูก็อุตส่าห์เสีย Ender Pearl มา ว่าผมไป yes คนนั้นดีกว่าป่ะ อ้าวไอ้หนุ่ม พระเจ้าไม่โดนเลย เดี๋ยวคนนี้มันชักจะเหิมเกิมกันไปละ กล้าดียังไงมาปา ที เอ็น ที ใส่ฉันฮะ ลงไปไป โอ้โหโง่ <laughs> ตอนนี้เหลือสี่คนแล้วโอ้โหเฉียดคำว่าใกล้ชนะ เฮ้พ่อหนุ่มรูปงามที่อยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้พระเจ้าเขายังไม่เห็นผมแล้วเนี่ย สวัสดีเกกันไหมน้อง เกเก เกตูดเกตูด เก ไปน้องบุยบุย ได้เหล็กมาป่ะ ผมขาดอะไรตอนนี้กางเกงกับ รองตีนนะครับทุกคน โอ้พระเจ้า ขอรองเท้าอีกครับ ครับยากครับเย็นเหลือเกิน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มีค่อนข้างจะเรียกว่าของค่อนข้างที่จะพร้อมเนาะ คือตอนนี้ผมพร้อมบอกทุกคนครับไม่ต้องห่วง โอ้ย แล้วผมจะขึ้นไปยังไงดีจะว่าไปละนั่นสิ pickaxe pickaxe เป็นทางเลือกที่ดี โอเคแล้วเราก็เอาลาวามาแทน pickaxe แล้วเราก็ไปลุมเยสอ้าว เมื่อวานยังไม่ทันได้ต่อทางไปกันเลยนี่หว่า โอ้โหถึงว่าล่ะ แล้วสุดท้ายผมก็ต้องมาต่อโอ้โห โอ้โหผมลงไปผมตายนั่นเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจังเลยมันก็น่ากลัวแหละ มีอะไรพ่อหนุ่มตรงนั้นน่ะ หาเรื่องอะเราอะ มาดิวะ เฮ้ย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 เอาเฮ้ย อู้สลาม ไอ้เคียริมูรุกูเกลียดมึงมันไม่เกี่ยวริมูรุหรอก กินน้ำแป๊บ ริมูรุโคตรตึงอะริมูรุแบกจัด โอ้พระเจ้า เออเออฉันรู้สึกปวดหัวอาเจียนอยากจะแดกข้าวเออไม่ใช่ ได้ไก่มาโอเคสุดยอด เอาไก่ไปตบหน้าคน <laughs> ยอดเลย อู้ Ender Pearl แต่ไม่มีอาวุธอือสุดยอดและ โอ้พระเจ้า แล้วคือผมเผลอใช้ไปแล้ว Ender Pearl ก้อนหนึ่ง ตอนนี้ผมเหลือแค่ก้อนเดียว โห อะไรวะน่า The world is primal โอ้ยโคตรแหลกอ่ะไม่ ช่วยกู เอาเฮ้ย ไอ้นี่ลักเล็กขโมยน้อยเพชร โอ้พระเจ้า ไป yes มันตายแล้วทุกคน มันเสียเพชรสุดที่รักของมันไปแล้ว ไอ้โง่ <laughs> Thank you จ้า แวแวแวไม่ได้ใช้เพชรเดี๋ยว <laughs> มันค้ามาเปล่าๆนะทุกคน เอ้ยอันเดียวเอาจริงมันน่าเสียใจนะ คืออุตส่าห์ได้เพชรมาแต่แม่งไม่ได้ใช้ประเด็นนะ โอ้เฮ้ยพ่อหนุ่มเฮ้ย โอ้เฮ้ย มันจะมาเกผม ไอ้เหี้ย ช่างมันเถอะ มันเริ่มตามใหม่ โอ้พระเจ้า เออ ชนะยากนะ เพราะว่าผมเอาจริงตอนนี้ผมเวลค่อนข้างสูงมาก ตอนนี้คือเอ Lucky Block กับ SkyWars ผมเวลหกแล้วเนาะ เวลหกนี่ก็ถือว่าเยอะนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ คือก็เท่ากับว่ามันก็เก่งพอตัวครับ มันคือมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะ คือผมก็งงว่าผมเล่นไปได้ไงเนาะ โอเค เอาไปว่าผมมาพระเจ้า ถ้าเมื่อกี้เป็นลาวาผมจะเกลียดเกมมาก ไม่ให้เกลียดเกมหรอกเกลียด ตัวเซิร์ฟนะครับทุกคน มันทำให้ผมอนาจใจ อนาถาเลยไม่ใช่อนาจใจ โอเค ตอนนี้ผมไปฝั่งตรงข้ามมาแล้ว แล้วก็ หาอาวุธนะครับ แต่ก็ยังไม่เจอเลย พระเจ้า โอ้พระเจ้า พระเจ้า ถ้าพระเจ้าต้องแกล้งผมแน่ๆ ด้วยรัก โตม ไม่เป็นไรหรอก มันไม่อยู่ใกล้ๆเขาไว้เหรอเพื่อน โอ้เราเสียใจนะเนี่ย เออแล้วจะไปยังไงต่อเนี่ย มันผมมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าอ๋ออ๋อลืมไปเลยลืมไปเลย ถ้าเมนฝั่งตรงข้ามผมก็ลืมไปเลยว่ามันมีกล่องนึงอยู่ กล่องที่โชคร้ายซะด้วยนะครับทุกคน ผมจะไม่ไปหาพวกเขาก็แล้วกัน ผมกลัวว่าพวกเขาจะมีอาวุธ โอ้ทำไมมันแหลกอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้พระพระ โอ้พระสงฆ์ฉันไม่เคยเห็นปลาหมุนได้สามสิบแปดล้านองศามาก่อน โอ้พระเจ้ามันจะไปสู้เขาได้ไหมเนี่ย ดูสิเขามีอะไรกันหมดแล้ว เฮ้ยเกาะโอ้โห ตีโคตรแรง โอ้ยใจเย็นนะ สุดยอด มันแหลกอ่ะ Do more each primal ไป โหเมจิเชียน ผมคือนักเวท ผู้เก่ง โหนักเวทจริงๆเอาว่ะผมคือนักเวทครับทุกคน เจ้า โอ้พระสงฆ์ฉันไม่เคยเห็นปลาหมุนได้สามสิบแปดล้านองศามาก่อน ผมคือนักเวทครับทุกคน ผมเตรียมเลยยาอินเทน มายาพิษขอสอง ที่เหลือเก็บไป ผมทนไม่ไหวกับเรื่องพันนี้ละ ผมจะต้องไปเยสฝั่งตรงข้ามให้ได้ เดี๋ยวรอก่อนฝั่งตรงข้ามขอกินแอปเปิลทองก่อนเพื่อความไว้ใจ เพื่อความมั่นใจนะครับทุกคน เฮ้ยเอาว่ะเขามาแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยประเด็นเหมือนเขาน่าจะมาเกย์ผมสุดนะ โอ้ยเจ็บจังเลย มาเดี๋ยววะ โอ้ยสลามหน้าโง่ ไปลงไปลงไปสู่ขุมนรก ไอ้ พ่อหนุ่มทำอะไรอ่ะ ยิงมืดแน่นอน ฟึบฟึบ อู้เย่ว่ะ อีวืดเลยโคตรขี้โม้อ่ะ เออมีอาวุธขวานไม้ป้องกันตัวสุดยอด ไม่นะมีเขาไม่โดน โอ้ยเจ็บจังเลยมันก็เจ็บแหละ ไปเลยสลามโอ้พระเจ้าสลามนี่โง่สลามผมเคยใช้มา ไปละไปดีกว่า ไม่อยู่ละ อยู่ก็ตายดิวะ เอาวะเอาวะเหมือนเขาจะเตรียมมานี่ผมนะ แหมไอ้ก็รีบร้อนอะไรขนาดนี้ มาดิวะ สลามกันไม้นะสลาม ตายไปโง่ มันไม่ตายปะ ผมว่ามันทนไม่ไหวกับมันละต้องวิ่งละ อือ อือ ขอสเต็กแล้วชิ่งดีกว่า สุดท้ายเขาเป็นได้แค่ loser ที่อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวสลามหน่อยเป็นไง ไม่นะสลามผู้นำสงสารอุ้ยมีดาบ fire sword ถึงว่ามันจะมาบวกผมแถวไม่มีเกาะซะด้วย ก็อยู่ไป อยู่ไปคนเดียวซะไม่มีใครไปอยู่กับมึงหรอกโง่ ว้า obsidian เต็มเลย เอาทำไมเนี่ย มันจะเกิดการ กันเกิดขึ้นนะครับทุกคน โอเคตอนนี้ผมได้เกราะเบื้องต้นมาใช้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับอู้ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า โอ้พระสงฆ์ ช่วยกู โอ้พระสงฆ์ ได้โปรดอาเมนช่วยลูกด้วย เมื่อกี้คนเมื่อกี้เขาปกป้องผมทุกคน ไม่นะ คนที่เขาใช้ชุดเกราะ enchant เมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยอีแก <laughs> อีหมาใครเนี่ยตาย <laughs> ไม่นะเพื่อน ไม่นะ จะคิดว่านายเป็นคนชั่วมาตลอด นายเป็นคนดีหรอกเหรือเนี่ย ผมมีเวลาจัดของ ตอนนี้ที่รู้แน่ว่าผมต้องหาคนสุดท้าย แล้วผมห้ามยืนนิ่งไม่งั้นมันอาจจะตีมตกได้เหมือนอีหานั่น นะมันมาแล้ว อ้าวพ่อหนูทำอะไรกันไว้ จำได้ไหมเอ่ย โอ้มันเก็บธนูฟรีนี่หว่าไอเวนเนี่ย ช่างมัน เดี๋ยวของมึงยิงมา ยิงมาฮ่ายิงมาสิ มาวัดกันเลยดีกว่า เปียว <laughs> ใกล้ชายหาดเต็มที่แล้วครับทุกคน เปียวไม่โดนอีก หนีครับทุกคนหนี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  อะไรจ้าพ่อหนุ่ม ไปละหนีดีกว่า เรียบร้อยชนะ เอาเปแล้วหนู โอเคนะครับทุกคนใครที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำอีกก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอเค ผมขอไว้ตัวผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย